อันนี้มันเก่งแค่ไหนวะไอ้มันดักกูเนี่ยมาเดี๋ยวกูไปดูดิมันจะเก่งแค่ไหนเชียว
สองตัวนะพี่ตัวล่า ลุมแคมป์แป๊บนึง ยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยได้อักกระบอกหนึ่งว่ะ เฮ้ยมึงจะยิงกูได้ได้สัตว์ประหลาดนี่แม่ง นี่กูโดน เกมนี้ต้องแชมป์ต้องแชมป์ทุกเกม ก็มันยิงกูอีกแล้วมันยิงทะลุบ้านยาก็ไม่มีด้วย โอ้ยแบบยิงโคตรแรงเลยสัตว์ประหลาด
Headshot.
จะตายหาเพราะสัตว์ประหลาดนี่แหละ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงอยู่นั่นแหละ
Rampage!
พี่ไปส่องยาไหมพี่
เด็กมาดิเวนเก่งจริงหรือเปล่า กะโหลกกะลาปลากระป๋อง สองตัวไม่ใช่เหรอวะแล้วมันหายไปไหนวะ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
Killing spree!
ก็ตายวะมันก็ตายวะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
Killing spree!
อีกตัวเดียวมั้งพี่อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียววิ่งเลยวิ่งไปแล้วพี่วิ่งไป หลังหลัง
ดาวอีกหนึ่ง
ดาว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  มีตัวหลังนี้ดาวแล้วนี่หว่า
Killing spree!
มี
Killing spree!
ตัวลงใหม่พี่บ้านเขียว
บ้านเขียวลงบ้านเขียวลง
ดาวดาวดาว
Nope.
Killing spree!
ดรอปล่าง
Killing spree.
เกิน
หมดดี
ขวามือหลังหินอ่ะ
<laughs> ยิงแบบบ้าคลั่ง
อ้าว คนเดียว